สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับต้อนรับเข้าสู่คิดไซด์โค้งเก่งหลังเกมสรุปผลการแข่งขันเมื่อวานที่ผ่านมาฟุตบอลไทยลีกหนึ่งทั้งหมดสี่คู่นะครับก็จบลงไปถือว่าเป็นสัปดาห์ที่สะเทือนตารางคะแนนของศึกไทยลีกแน่นอนเพราะว่าบรรดาทีมยักษ์ใหญ่มีการตัดกันเองแล้วก็ทีมกลางตารางที่พร้อมจะสอดแทรกขึ้นมาเนี่ยก็ไม่ได้ยอมง่ายๆเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นสัปดาห์ที่ขอแสดงความยินดีกับทีมในโซนท้ายตารางทั้งประจวบแล้วก็ขอนแก่นด้วยเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ารายละเอียดในเกมเกิดอะไรขึ้นบ้างถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมครับกด Subscribe พร้อมกับกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทางของ YouTube นะครับตอนนี้ก็ถือว่าตัวเลขค่อยๆเดินหน้าไปถึงแม้ว่าจะไม่ได้รวดเร็วมากแต่ว่าก็ไปแบบมั่นคงแล้วก็ขอบคุณทุกๆยอดวิวนะครับผมมีโอกาสได้ดูในคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ที่อยู่ในหลายๆคลิปที่เราทำออกไปนะครับแฟนๆนั้นก็ให้การตอบรับได้ดีมากๆแล้วก็ ยอดวิวของผมในส่วนใหญ่ก็ถือว่าเป็นฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่นจริงๆนะครับคนตามประมาณสักเกือบๆแสนห้าแต่ว่าคนดูเนี่ยบางทีทะลุไป เกิน หกเจ็ด หมื่นต่อคลิปเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็เกินไปกว่าเกือบๆจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับก็หวังว่าจะให้การตอบรับกันแบบนี้แล้วผมจะทำงานหนักต่อไปกับการเล่าเรื่องแบบนี้ที่เข้าใจง่ายๆแล้วก็จะพยายามทำการบ้านให้ดีที่สุดเพื่อหาคำตอบในทุกๆเรื่องที่คุณอยากรู้นะครับส่วนหนึ่งช่องทาง Facebook ก็กดไลค์กดแชร์ให้กันได้เมื่อเห็นคอนเทนต์แบบนี้ถ้าพร้อมแล้วไปดูเกมสุดเดือดที่สมุทรปราการพบกับการท่าเรือครับคู่นี้เตะก่อนเมื่อวานตอน ห้าโมงครึ่งนะครับที่สมุทรปราการสเตเดียมหรือว่าเคหะเมืองใหม่บางพลีเจ้าถิ่นเขี้ยวสมุทรสมุทรปราการซิตี้อันดับเจ็ดของตารางทำผลงานไม่ชนะใครมาสี่เกมติดต่อกันแล้วแล้วก็ล่าสุดบุกไปเสมอกับประจวบมา ศูนย์ศูนย์ มาถึงนัดนี้พวกเขาได้กลับมาเล่นในบ้านก็รับการมาเยือนของสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟ ซี อันดับห้าของตารางที่ล่าสุดก็แพ้ให้กับบุรีรัมย์คาบ้านมา ศูนย์ต่อสอง ไปดูการจัดทัพของทั้งสองทีมเจ้าถิ่นของทางอิชิอิก็ไม่มีสรายุทธสมพิมพ์กองหลังตัวหลักที่มีอาการบาดเจ็บโดยยังวางแผนเหมือนเดิมนะครับ สี่ สี่ สอง ประตูเป็นปฏิวัติคำไหมแผงแบ็กโฟก็ส่งสุพนันท์บุรีรัตน์ยืนแบ็กขวาชัยวัฒน์บุราณเล่นทางซ้ายเซนเตอร์ก็ส่งศักดิ์สิทธิ์จิตวิจารณ์แทนที่ของสรายุทธจับคู่กับอาริสซาลิโฟวิชแดนกลางครับเจริญศักดิ์วงกรเล่นทางขวาซ้ายก็เป็นไดสเกะซากาอิคู่มิดฟิลด์ตรงกลางนพพลพลคำกับยูโตะโอโนะแล้วก็กองหน้าชยวัฒน์ศรีนามวงศ์จับคู่กับเอเลียนโดรกอนซาก้าเท่ากับว่ามีการเปลี่ยนสามตำแหน่งจากเกมที่แล้วส่วนฝั่งทีมเยือนการท่าเรือยังไม่มีการนรินทร์ถาวรศักดิ์ธนบูลเกษารัตน์รวมถึงเนลสันโบนิยาดาวยิงตัวเก่งที่มีปัญหาเจ็บแฮมสตริงหรือว่ากล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะครับขณะเดียวกันจะหมดสิทธิ์ใช้งานเซคิโอโซเรสแนวรุกตัวเก่งที่ติดโทษแบนจากการโดนใบแดงเกมที่แล้วแล้วก็โดนโทษหนักนะครับมีแบนเพิ่มเติมอีกหนึ่งเกมด้วยฉะนั้น ขาดเกมนี้เกมหน้าไม่มีโซเรสด้วยส่วนที่เหลือนะครับอยู่กันหมดโค้ชโอ่งก็ยังมีตัวเลือกให้ใช้งานพอสมควรวางผังมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ประตูเป็นวรวุฒิศรีสุภาลงเฝ้าเสา back four เนี่ยฟิลิปโรเลอร์เล่นทางขวาซ้ายเป็นจตุรพัฒน์สัตธรรมกลับมาประจำการอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะบินไปกับทีมชาติ ยู ยี่สิบสาม เพื่อไปลุยศึกชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่มองโกเลียเซนเตอร์ครับดาบิดโรเชล่าจับคู่กับเอเลียสดอเลาะแดนกลางศิวกรจักขุประสาทที่หายเจ็บกลับมาทันเวลาคุมเกมร่วมกับโกซุนกีและก็ให้ปกรณ์เปรมพักชาริลชับปุยและบดินทร์ผาลาคอยปั้นเกมทิ้งให้กับคาเบียปาตินโยเป็นกองหน้าตัวเป้าเท่ากับว่ามีการเปลี่ยนแปลงสามตำแหน่งจากนัดที่แล้วเหมือนกันเริ่มเปิดฉากขึ้นมาครับนาทีที่สิบแปดเจ้าถิ่นได้จังหวะเตะมุมและก็เป็นยูโตโอโนะได้ครอสบอลจากริมเขตโทษเข้าไปหน้าประตูอาริสซาริโฟวิชได้โขกสะบัดเปลี่ยนทางวรวุฒิศรีสุภาประตูของท่าเรือปัดไม่หลุดนะครับก่อนจะตามไปควักบอลออกมาตอนแรกเนี่ยไม่มีใครเห็นหรอกครับผู้ตัดสินแล้วก็ผู้ช่วยมองไม่ทันแน่นอนจังหวะบอลมันเร็วมากและเป็นมุมอับด้วยเกมก็ดำเนินต่อไปก่อนจะมีสัญญาณแจ้งมาจากทีม วี เอ อาร์ ที่ตามเช็คย้อนหลังอยู่แล้วปรากฏว่าบอลลูกนี้มันข้ามเส้นเข้าไปเต็มใบแล้วนะครับผู้ตัดสินนิวัฒน์อินสะอาดก็เลยย้อนกลับไปให้เป็นประตูขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ของสมุทรปราการซิตี้ทันทีจากนั้นเจ้าถิ่นยังดูดีกว่าครับมีโอกาสบวกลูกที่สองเพิ่มแต่ยังไม่คมพอก่อนที่จบครึ่งแรกจะรักษาสกอร์ที่นำอยู่หนึ่งลูกเข้าสู่หนึ่งชั่วโมงของเกมในช่วงครึ่งหลังครับการท่าเรือได้ประตูตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง จากจังหวะเตะมุมปกรณ์เปิดเข้าไปเสาแรกให้กับดาบิดโรเชล่าขึ้นมงเช็ดไปแล้วเปลี่ยนทางครับปฏิวัติคำไหมเนี่ยเซฟจังหวะแรกและจังหวะสุดท้ายไปเข้าทางของบดินทร์ผาลาใช้หัวเข่าสัมผัสบอลดีจ่อๆเข้าไปถัดมาครับนาทีหกสิบห้าทีมเยือนเกือบที่จะขึ้นนำจากจังหวะฟรีคิกของปกรณ์เปรมพักเปิดพุ่งเข้าไปเสาแรกโรเชล่าสอดขึ้นมาโขกเปลี่ยนทางบอลชนเสาอย่างจังพลาดโอกาสในการใส่สกอร์แต่ก็เป็นสัญญาณเตือนแล้วนะครับว่าพวกเขาเริ่มจะเห็นช่องทางจากการเล่นลูกนิ่งเพราะว่าวันนี้แนวรับของสมุทรปราการดูจะมีปัญหาในการป้องกันพอสมควรพอสกอร์กลับมาเท่ากันทีนี้ก็เปิดแลกกันเลยครับนาทีเจ็ดสิบสี่การท่าเรือมาพลิกแซงนำ สองหนึ่ง จนได้จากจังหวะเตะมุมอีกแล้วคราวนี้เปลี่ยนมาทางซ้ายครับปกรณ์คนเดิมเปิดโค้งมาที่เสาไกลแล้วก็เป็นโกซุนกี tap in จังหวะแรกบอลไปชนเสาแต่ยังไม่ไปไหนครับก่อนจะตามหม่งซ้ำจ่อๆเข้าไปไม่เหลือและมีจังหวะที่ศีรษะชนกันกับสุพนันบุรีรัตน์ด้วยนะครับซึ่งพยายามจะมาป้องกันประตูให้กับเจ้าถิ่นแต่มาถึงบอลช้ากว่าจากนั้นอีกเจ็ดนาทีต่อมาเจ้าถิ่นมาตีเสมอเฉยเลยครับ สองสอง จากจังหวะที่ไดสเกะซากาอิได้บอลก่อนจะเปิดไปที่หน้าประตูแล้วก็เป็นเชียวัฒน์ศรีนาวงศ์ได้สอดขึ้นมาหม่งเต็มๆเข้าประตูไปเกมยังคงเปิดแลกเพราะว่าต่างฝ่ายต่างมองถึงสามคะแนนจนกระทั่งเข้าสู่ช่วงทดเจ็บนาทีแรกจากทั้งหมดห้านาทีผู้ตัดสินนิวัฒน์อินสะอาดเป่าให้จุดโทษกับเจ้าถิ่นจากจังหวะที่เห็นไดสเกะซากาอิกระชากบอลเข้าไปในเขตโทษแล้วก็โดนฟิลิปโรเลอร์ดึงเอาไว้จากนั้นมีสัญญาณจากทีม วี เอ อาร์ นะครับอยากให้ไปดูที่จอเป็น on field review เพราะว่าทีมงาน วี เอ อาร์ เนี่ยมองว่าน้ำหนักลูกนี้มันอาจจะไม่เพียงพอต่อการเป็นจุดโทษเพราะมองว่าซากาอิเนี่ยนะครับทิ้งตัวง่ายจนเกินไปและสุดท้ายผู้ตัดสินก็เดินไปดูจอใช้เวลา มองอยู่หลายนาทีดูอยู่หลายมุมนะครับก่อนจะเดินมาแล้วกลับคำตัดสินเพราะมองว่าซากาอิดูจะจงใจทิ้งตัวง่ายไปหน่อยเพื่อเรียกจุดโทษแม้มือของฟิลิปโรเลอร์จะมีไปแปะที่หน้าอกของซากาอิก็จริงแต่น้ำหนักมันไม่เพียงพอนะครับคือแตะแล้วก็ปล่อยขณะที่ซากาอินั้นก็ทิ้งตัวทันทีซึ่งจังหวะนี้ในมุมมองของผมก็ถือว่าเป็นการตัดสินที่เคลียร์นะครับก่อนหน้านี้ผมเคยพูดถึงเรื่องของการให้จุดโทษไปแล้วนะครับว่าในเคสที่มี วี เอ อาร์ แบบนี้เนี่ยควรจะพิจารณาให้มันถี่ถ้วนว่าจังหวะแบบไหนมันเพียงพอต่อการเป็นจุดโทษหรือไม่เพียงพอต่อการเป็นจุดโทษซึ่งเคสนี้ก็เป็นหนึ่งในข่ายนั้นนะครับและยังเหลืออีกหลายเคสก่อนหน้านี้ที่ผ่านไปแล้วบางทีผมพูดไปเนี่ยอาจจะโดนแฟนบอลบางกลุ่มบอกว่าผมไม่ชอบทีมนั้นทีมนี้เอาจริงๆนะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าที่ผมเคยออกมาพูดก่อนหน้านี้ในทุกๆเคสของจุดโทษนี่คือสิ่งเดียวที่ผมเรียกร้องครับเพราะว่าหลังจากนี้มันจะทวีความเข้มข้นแล้วช่วงท้ายฤดูกาลจุดโทษทุกลูกจะมีความหมายมากๆฉะนั้นจังหวะของผู้เล่นต้องศึกษาให้ดีนะครับว่าเขาตั้งใจที่จะพุ่งเข้าไปทำประตูในกรอบเขตโทษหรือตั้งใจเข้าไปพุ่งล้มและจังหวะบางครั้งไอ้พวกลูกลากขานะครับเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งต้องระวังให้ดีซึ่งการมี วี เอ อาร์ ก็แบ่งเบาภาระของผู้ตัดสินได้ดีจริงๆครับในบางจังหวะผมเห็นหลายครั้งแล้วที่ผู้ตัดสินเนี่ยพลาดมองไม่ทันซึ่งมันเป็นไปได้ครับเพราะเกมมันเร็วแต่เมื่อมี วี เอ อาร์ แล้วอยากให้ละเอียดแบบนี้ครับในการดูแล้วตัดสินใจให้ดีว่าลูกแบบไหนมันสมควรเป็นจุดโทษหรือไม่สมควรเป็นจุดโทษก็เป็นว่าจังหวะนี้พอผ่านไปช่วงเวลาที่เหลือนะครับก็สู้กันสนุกดุเดือดแต่มันจบสกอร์กันไม่ลงเป็นว่าจบเกมสมุทรปราการซิตี้ก็เปิดบ้านแบ่งแต้มกับการท่าเรือไปสุดมันด้วยสกอร์สองประตูต่อสองคู่นี้กลายเป็นว่าการท่าเรือเนี่ยกินสมุทรปราการไม่ลงนะครับเป็นฤดูกาลที่สองแล้วสำหรับการบุกมาเยือนหลังจากที่ปีที่แล้วเนี่ยก็แพ้ไปนะครับด้วยสกอร์สามประตูต่อหกโดนยิงไปขาดหลุดลุ่ยเลยส่วนสถิติในเกมนี้ก็น่าสนใจนะครับเรื่องการครองบอลเนี่ยแทบไม่ต่างกันเลยสมุทรปราการ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนทีมเยือน สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับจังหวะการ passing ball ครับเจ้าถิ่นทำไปสามร้อยห้าสิบเก้าครั้งเป็นการจ่ายบอลดีสองร้อยเก้าสิบครั้งส่วนการท่าเรือจ่ายบอลไปสามร้อยสามสิบสามครั้งเป็นการจ่ายบอลดีสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครั้งรวมถึงโอกาสในการจบสกอร์นะครับปราการเจ้าถิ่นสิบห้าครั้งเข้ากรอบไปหกส่วนทีมเยือนมีโอกาสยี่สิบสองครั้งตรงกรอบไปเจ็ดได้มาฝั่งละสองประตูดูจากตัวเลขสถิติต่างๆถือเป็นรูปเกมที่ออกมาทันกันหมดทุกอย่างเพราะฉะนั้นผลลงเอยด้วยการแบ่งแต้มผมมองว่าเป็นอะไรที่ยุติธรรมกับทั้งสองฝ่ายเพราะว่าต่างฝ่ายต่างสู้แล้วก็เล่นดีในวิธีการของตัวเองทีนี้มาเจาะดูสถิติส่วนตัวของนักเตะทั้งสองทีมผมอยากพูดถึงผู้รักษาประตูครับสองคนเลยปฏิวัติคำไหมในทวารของเจ้าบ้านแล้วก็วรวุฒิศรีสุภาผู้รักษาประตูของการท่าเรือนี่คือผู้เล่นที่ช่วยให้ทีมมีแต้มในเกมนี้นะครับเพราะว่าจังหวะการเข้าทำที่ว่าสวยแล้วแต่เซฟสวยๆของทั้งสองคนช่วยสโมสรต้นสังกัดของตัวเองได้ทั้งคู่จากตัวเลขที่ออกมาได้เซฟคนละสี่ครั้งถือเป็นเกมที่เปิดแลกกันอย่างแท้จริงครับถัดมาดูเกมในโซนล่างกันบ้างของสองทีมน้องใหม่ที่เพิ่งจะเลื่อนชั้นขึ้นมาในฤดูกาลนี้ระหว่างจงอางพยองขอนแก่นยูไนเต็ดทีมบ๊วยของตารางที่ล่าสุดบุกพ่ายเมืองทองหนึ่งต่อสามมาถึงเกมนี้พวกเขาได้เปิดสนามรังเหย้าของตัวเองรับการมาเยือนของพญาไก่ชนหนองบัวพิชยะ เอฟซี ทีมอันดับ สิบสาม ของตารางที่ล่าสุดก็โดนเชียงรายบุกมาคาบ้านไป สอง ประตูต่อหนึ่ง มาไล่เรียงรายชื่อกันหน่อยครับ สิบเอ็ด คนแรกของทั้งสองทีมเจ้าถิ่นขอนแก่นยูไนเต็ดลูกทีมของคาร์ลอส เอดูอาโด ปาเรรายังไม่มีชื่อของดักลาสโคโบแนวรับต่างชาติที่ยังไม่หายเจ็บส่วนที่เหลือก็อยู่กันครบนะครับพวกเขาวางผังมาในระบบเดิม สาม ห้า สอง ประตูคือจิรวัฒน์วังทพันธ์สามกองหลังก็วางณรงค์ฤทธิ์บุญสุขโจชัวกรอมแมนและอดิศักดิ์ซอสูงเนินขนาบข้างด้วยวิงแบ็กสองฝั่งพลากรวอกลางทางขวากฤษพลบุญสารเล่นทางซ้ายตรงกลางก็มีปานเดชาเงินประเสริฐคอยคุมจังหวะเกมร่วมกับอัธวิทย์สุขช่วยและก็ยาเซียอิสลามีปินโตส่วนแดนหน้าครับจักริดพาลพลที่ติดทีมชาติ ยู ยี่สิบสาม ไปลุยศึกชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่มองโกเลียจับคู่กับอิฟซันเมโลเท่ากับว่ามีการเปลี่ยนทีมแค่ตำแหน่งเดียวจากเกมก่อนส่วนผังการเล่นของทีมเยือนกันบ้างลูกทีมธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลจำบนสิทธิ์ใช้งานลิดอร์โคเฮนแนวรุกชาวอิสราเอลแล้วก็ณัฐพงษ์กระจรมาลีประตูตัวหลักที่ยังไม่หายเจ็บเกมนี้ก็วางผังมา สาม สี่ สาม ครับประตูเป็นกิตติคุณจำสุวรรณเฝ้าเสากองหลังแอตอนติราบาซี่รักพงษ์ชูเมืองแล้วก็ยุทธพงศ์ศรีละครโดยให้ชัดชัยเจียกลางยืนเป็นแบ็คฝั่งขวาแล้วก็สถาพรแดงศรีเล่นทางฝั่งซ้ายมิดฟิลด์ตรงกลางครับมหารามานีจับคู่กับวิชิตชัยช่วยศรีนวลแล้วก็สามประสานแดนหน้าจัดจิรพันธ์ผาสุขขันเอียนแรมซี่และก็แฮมิลตันซัวอาเรสลงล่าตาข่ายเท่ากับว่ามีการเปลี่ยนทีมถึงสี่ตำแหน่งจากเกมก่อนคู่นี้มาสนุกกันในช่วงครึ่งหลังนะครับเริ่มไปได้เพียงแค่สี่นาทีเจ้าถิ่นมาพังประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ จากจังหวะที่ปานเดชาเงินประเสริฐแทงบอลทะลุช่องให้กับอีฟซันเมโลหลุดเดี่ยวเข้าไปในเขตโทษก่อนจะยิงสวนตัวกิติคุณแจ่มสุวรรณเข้าประตูไปพอเจ้าถิ่นได้ประตูขึ้นนำเร็วตั้งแต่ช่วงต้นครึ่งหลังก็หันมาเน้นรัดกุมมากกว่าเดิมลงไปแพ็กกันแน่นแล้วก็รอจังหวะสวนกลับโดยใช้ความสามารถเฉพาะตัวของอีฟซันเมโลเลี้ยงตะลุยหาจังหวะยิงขณะเดียวกันหนองบัวพิชยะก็ได้ขึงเกมเข้าทำต่อเนื่องแต่ปัญหาคือจังหวะในพื้นที่สุดท้ายเนี่ยยังไม่คมเหมือนเดิมโดยเฉพาะในรายของแฮมิลตันซัวอาเรสที่มีโอกาสเยอะแต่ยังหาเรดาร์ไม่เจอก็กลายเป็นขาดขาดเกินเกินไปหมดจนในที่สุดเกมเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีสุดท้ายจากทั้งหมดเจ็ดนาทีนะครับทีมเยือนมาได้ฟรีคิกหน้าเขตโทษระยะรวมๆสามสิบห้าหลากลางประตูแอตอนติราบาซี่วิ่งเข้ามาซัดลูกนี้จริงมันไกลมากนะครับแต่บอลมันลอยฮุกแล้วชนคานกระเด้งพื้นไปโดนตัวของจิรวัฒน์วังทพันธ์ก่อนที่อภิสิทธิ์ขนขวายจะตามมาช่วยเคลียร์ทิ้งออกไปได้อย่างบุดหวิดจากนั้นเจ้าถิ่นก็รักษาสกอร์ที่นำเอาไว้ได้จบเกมขอนแก่นยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเอาชนะหนองบัวพิชยะกลับมาเก็บสามแต้มเต็มได้ในรอบหกนัดมาดูตัวเลขที่น่าสนใจกันดีกว่าครับเรื่องของเปอร์เซ็นต์การครองบอลเจ้าถิ่นดีกว่านะครับอยู่ที่ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หนองบัว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับจังหวะจ่ายบอลขอนแก่นทำไป สี่ร้อยสี่สิบสอง ครั้งเป็นการจ่ายบอลดี สามร้อยสามสิบห้า ครั้งส่วนทีมเยือนครับจ่ายบอลไป สองร้อยเก้าสิบสี่ ครั้งเข้าเป้าไปแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ครั้งเท่านั้นแม้ว่าดูตัวเลขหลายๆอย่างของทีมเยือนจะดูเป็นรองแต่ที่น่าสนใจก็คือโอกาสเข้าทำไม่ต่างกันครับเจ้าถิ่นแม้ว่าจะครองบอลดีกว่าแต่ไม่สามารถกดดันแนวรับของคู่แข่งได้ตามต้องการมากนักทำให้มีโอกาสยิงเพียงแค่เจ็ดครั้งเข้ากรอบไปสองแต่ได้มาหนึ่งประตูและนำมาซึ่งสามคะแนน ส่วนหนองบัวมีโอกาสหกครั้งเข้ากรอบไปแค่ครั้งเดียวก็ถือเป็นปัญหาชัดเจนกับจังหวะสร้างสรรค์เกมรุกที่ดูทีมเยือนจะตื้อๆตันๆซึ่งก็สะสมมานานนับตั้งแต่การขาดหายไปของลิดอร์โคเฮนแนวรุกชาวอิสราเอลที่ถูกวางให้เป็นตัวขับเคลื่อนเกมเป็น playmaker พอมาเจ็บยาวแบบนี้นะครับแผนที่วางไว้ก็ต้องรื้อกันใหม่หมดสิ่งที่เตรียมกันมาก็เลยจูนไม่ค่อยติดสุดท้ายแฮมิลตันก็โดดเดี่ยวจนเกินไปและก็ดูปืนฝืดเพราะสุดท้ายความอันตรายของเจ้าตัวคือการเข้าชาร์จการโถมตัวเข้าโหม่งในกรอบเขตโทษต้องมีคนเปิดบอลเข้าไปให้นะครับทำอะไรตอนนี้มันก็เลยดูกลายเป็นเก้เก้กังๆไปหมดอย่างวันนี้เนี่ยเขามีโอกาสที่จะใส่ชื่อทำสกอร์แต่ก็ยังไม่คมครับนับเป็นการบ้านที่โค้ชวังต้องไปเร่งแก้ให้ทันเวลาหลังจากนี้ด้วยไปต่อกันที่เกมคู่ของสุพรรณบุรีกันบ้างนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของแชมป์เก่า บีจี ปทุมยูไนเต็ดเจ้าถิ่นลูกทีมของอาเดบาโยกาเดโบก็พาทีมชนะหนึ่งเสมอสี่แพ้สองเก็บได้เจ็ดคะแนนรั้งอันดับสิบสองล่าสุดเนี่ยบุกไปแพ้ชลบุรีศูนย์ต่อหนึ่งเรื่องของผู้เล่นหมดสิทธิ์ใช้งานครับก็คือสุวรรณพัฒน์กิ่งแก้วกับปิยชนกดาริศสองนักเตะที่ติดสัญญายืมตัวมาจาก บี จี แต่ก็มีชื่อของสุพันธ์ทองสงในมานั่งสำรองแต่ไม่ได้ลงเล่นนะครับระบบการเล่น สี่ สาม สาม แพทริกเดโต้เฝ้าเสาแบ็คขวากฤษดานนทรัตน์แบ็คซ้ายเดสเกะซาโตะคู่เซนเตอร์ครับณัฐพลมาลาพันธ์กับฮาเมดบัตเตรี่ขยับเข้ามาตรงกลางมีลอสเซมี่คราบูเอประสานงานกับเดียโก้รอเรนซี่และก็รัชนาถอรัญญไพโรจน์ส่วนสามประสานตัวรุกก็ใช้สิริมงคลจิตบรรจงกับดานิโลอาเวสสนับสนุนกองหน้าตัวเป้าอย่างสีฮานาสุทธิศักดิ์มาดูทีมเยือน บี จี กันบ้างนะครับผลงานในเกมนัดตกค้างเมื่อกลางสัปดาห์กลับมาเรียกความมั่นใจเปิดบ้านชนะเมืองทองไป สองหนึ่ง ขยับขึ้นมาอยู่ที่หกจากผลงานชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สองมีสิบแต้มเกมนี้ออเรลิโอวิทมาก็ได้วิกเตอร์กาโดโซกลับมามีชื่อเป็นสำรองแต่ยังไม่มีดูโก้หลุยส์ซานโตแล้วก็ยังยึดสิบเอ็ดตัวจริงจากเกมชนะเมืองทองทั้งหมดระบบการเล่น สาม ห้า สอง ครับฉัตรชัยบุตรพรหมเป็นนายทวารส่วนสามกองหลังอิรฟานฟันดี้ยืนตัวในแล้วก็ให้จักรพันธ์ไพรสุวรรณกับอันเดสตูนเยสขนาบข้างส่วนแดนกลางครับฝั่งขวาเป็นสันติภาพจันง่อมซ้ายเป็นอภิสิทธิ์โสรดาตรงกลางฉัตรมงคลทองคีรีสารัตอยู่เย็นและชาววัดวีรชาติส่วนคู่หน้าธีรศิลป์แดงดากับปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์เริ่มเกมสุพรรณนะครับเดินเครื่องใส่ก่อนเลยพยายามครองบอลบุกแล้วก็สร้างโอกาสเข้าทำแต่ความเด็ดขาดเนี่ยยังเป็นปัญหาเดิมๆของพวกเขาครับส่วน บี จี พอตั้งหลักตั้งเกมได้ก็มีลูกตอบโต้มากขึ้นมีจังหวะส่งบอลเข้าไปจากการเข้าฮอสของธีรศิลป์ด้วยนะครับนาทีที่สิบหกแต่ลูกนี้ถูกจับเป็นลูกล้ำหน้าไปก่อนรูปเกมก็ยังคู่คี่สูสีแต่ยังไม่มีสกอร์จบครึ่งแรกศูนย์ต่อศูนย์กลับมาลุยต่อในช่วงครึ่งหลังได้เพียงสองนาทีครับกลายเป็น บี จี มาได้ประตูแรกปลดล็อกเลยครับจากจังหวะที่เป็นจุดเปลี่ยนก็คือความผิดพลาดของผู้เล่นอย่างณัฐพลมาลาพันธ์กองหลังที่สกัดบอลลูกนี้ไม่โดนนะครับแล้วมันก็กลายเป็นว่าไปเข้าทางของปฐมพลที่ลากเข้าไปโดนเดี่ยวๆกับแพทริกเดโต้แล้วก็ยิงยัดเสาแรกเข้าไปง่ายๆเลยจากนั้นนาที สี่สิบเก้า บี จี เกือบได้เพิ่มเหมือนกันนะครับปฐมพลตัดบอลมาในเขตสารัตสอดเข้ามาแล้วก็แปะบอลคืนให้กับธีรศิลป์ที่ยืนในตำแหน่งที่ดีกว่ายิงแต่บอลยังไม่ผ่านเดโต้สุพรรณพยายามจะกลับเข้าสู่เกมครับแล้วก็เริ่มจะมีเม็ดฝนตกลงมาตั้งแต่ในช่วงครึ่งหลังเนี่ยยังคงตกต่อเนื่องจนถึงนาที หกสิบสอง กลายเป็น บี จี ครับที่มาพังประตูนำห่าง สอง ศูนย์ ซึ่งเกิดจากความผิดพลาดการบิวอัพเกมจากแดนตัวเองของสุพรรณแล้วโดนสันติภาพดักบอลได้จ่ายให้กับชาววัดบริเวณหัวกะโหลกมีเวลาเลยนะครับบอลเข้าซ้ายพอดีแล้วก็ยิงจริงๆยิงไม่ค่อยดีมากหรอกครับแต่ว่ามันแคนนอนผู้เล่นของสุพรรณสองรอบเปลี่ยนทางเข้าประตูไปจากนั้นนาทีเจ็ดสิบห้าดานิโลส่งบอลเข้าประตูไปแต่ก็ถูกจับล้ำหน้าไปก่อนแม้ว่าสุพรรณนั้นจะพยายามบุกแต่เมื่อเจาะไม่เข้าทุกอย่างก็จบครับ บี จี ปิดเกมบุกมาคว้าสามแต้มจากถิ่นสุพรรณบุรีได้อีกครั้งหนึ่งในรอบสี่ฤดูกาลสกอร์เนี่ยอาจจะเทไปที่ผู้มาเยือนที่ยิงได้สองลูกนะครับแต่ว่าตัวเลขสถิติหลังเกมสูสีกันมากเอาเรื่องของการครองบอลก่อน บี จี ดีกว่าเล็กน้อยครับ ห้าสิบเอ็ดต่อ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วบางช่วงเวลาเนี่ยสถิติในการครองบอลเนี่ยเป็นรองอยู่นานพอสมควรเหมือนกันนะครับส่วนโอกาสยิงเจ้าถิ่น สิบสี่ ครั้งเข้ากรอบไปสามแต่ก็เป็นการยิงติดบล็อกไปสามครั้งเช่นเดียวกันส่วนทีมเยือนโอกาสยิงสิบหกครั้งเข้ากรอบไปห้าแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นสองประตูส่วนการจ่ายบอลคู่นี้ใกล้เคียงกันครับสุพรรณจ่ายบอลไปสามร้อยห้าสิบสามครั้งของ บี จี เนี่ยสามร้อยแปดสิบครั้งแต่ที่น่าสนใจก็คือการครอสบอลเข้าไปลุ้นในพื้นที่สุดท้ายของคู่แข่งสองทีมทำได้ยี่สิบเอ็ดครั้งเท่ากันส่วนเกมป้องกันเรื่องของการดักตัดบอลหรือว่า intercept เจ้าบ้านทำได้แปดครั้งส่วนทีมเยือนเก้าครั้งก็ยังสูสีเช่นเดียวกับการเคลียร์บอลของเจ้าถิ่นที่มีสิบเอ็ดครั้งส่วนทีมเยือนเคลียร์ไปเก้าครั้งนั่นหมายความว่าบอลมันถึงหน้าปากประตูหมดนะครับแต่จังหวะสุดท้ายเนี่ยมันอาจจะต้องชื่นชมกองหลังทั้งสองทีมวันนี้ที่พยายามทำหน้าที่อย่างดีที่สุดแล้วแต่มันมีความผิดพลาดสองประตูที่เกิดขึ้นกับสุพรรณคือหนึ่งความผิดพลาดในรายบุคคลกับสองคือจังหวะบอลฉลับเปลี่ยนทางซึ่งมันไม่เป็นใจเรื่องของตัวเลขที่สูสีกันมากเกมนี้สุดท้ายวัดกันที่ความเด็ดขาดในการจบสกอร์แหละครับซึ่งทีมเยือนมีโอกาสแล้วทำได้ส่วนเจ้าบ้านทำไม่ได้นี่ก็คือสิ่งที่อเดวโยกาเรโบคงต้องแก้ปัญหากันต่อไปจะทำยังไงนะครับกับการเอาดาริโลอาเวสกลับไปเล่นตรงกลางดีไหมเพื่อทำให้หัวหอกตัวเป้ามีรูปร่างที่สูงใหญ่แล้วกดดันลูกกลางอากาศได้ในการบอมใส่คู่แข่งส่วนสีหน้าเนี่ยจะเอามาเล่นเกมด้านข้างดีกว่าไหมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตำแหน่งตรงนี้มันก็ฟรีกันไปฟรีกันมาอยู่แล้วนะครับเพียงแค่บทบาทในช่วงหลังของดานิโลเนี่ยจะเปลี่ยนมาพักบอลจากด้านข้างมากกว่าตรงกลางเท่านั้นเองส่วนเบื้องหลังเกมในมุมมองของกุนซือทั้งสองฝั่งเริ่มจากออเรลิโอวิทมาทีมเยือนก็บอกว่าเป็นชัยชนะที่ชื่นใจมากเขาขอชื่นชมลูกทีมในเรื่องของสปิริตและก็ความตั้งใจเล่นพยายามสู้กันเต็มที่และก็คว้าสามแต้มมาได้ส่วนอาเดบโยกาเรโบก็บอกว่าเกมนี้ที่คุยกันทีแรกในหวังสามแต้มแล้วถ้าเกิดว่าใครได้ดูสี่สิบห้านาทีแรกก็เห็นชัดว่ามันเป็นเกมที่สูสีและเขาเชื่อว่าสุพรรณสามารถเอาชนะได้แต่ครึ่งหลังเล่นแค่สองนาทีมันมีความผิดพลาดของลูกทีมเขาเองทำให้ บี จี ได้ประตูและก็มาเสียลูกสองติดๆกันคือการมาเจอทีมอย่าง บี จี อาเดบโยก็บอกว่าถ้าใครคิดว่า บี จี เหนือกว่าทีมของเขานั้นไม่ใช่เลยแต่จุดตัดสินเกมมันคือความผิดพลาดที่เสียเองของลูกทีมมากกว่าคู่สุดท้ายของวันเสาร์เมื่อวานครับไปดูเกมที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีช้างเผือกเชียงใหม่ยูไนเต็ดพบกับต่อพิฆาตประจวบ เอฟซี เจ้าบ้านเพิ่งจะแยกทางกับทางโค้ชอานสุรพงษ์คงเทพที่ถูกดันขึ้นไปเป็นที่ปรึกษา แล้วก็ให้ทางโค้ชจับสุรชัยจิรศิริโชติคุมแทนก่อนเพื่อรอไอตันซิวากุนซือคนใหม่ที่น่าจะมารับงานได้ในช่วงเดือนพฤศจิกายนส่วนผลงานที่ผ่านมาเจ็ดนัดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สี่เก็บได้ห้าคะแนนแล้วก็อยู่อันดับสิบห้าส่วนการจัดทัพครับยังไม่มีเอฟซันปาติซิโอที่ยังต้องพักต่อเพราะว่าบาดเจ็บศีรษะและก็มีนนท์ม่วงงามที่เจ็บจากเกมแพ้ให้กับราชบุรีแต่ยังคงยึดระบบการเล่น สาม สี่ สาม เหมือนเดิมใช้ไพโรจน์เอี่ยมมากเฝ้าเสาส่วนสามกองหลังก็มีศิริศักดิ์ไฝดงยืนเป็นตัวสุดท้ายแล้วก็ใช้รณพีเชยคำดีกับทศพลลาเทศขนาบข้างซ้ายขวาด้านกลางริมเส้นฝั่งขวาสุรวิทย์โลกาวิทย์ซ้ายเป็นกรกฎวิริยะอุดมสิริส่วนตรงกลางเป็นหน้าที่ของธนวิทย์ธเนศสิริพัฒน์แล้วก็บวรตาปลาตัดเกมพร้อมกับวางให้ถวิลบุตรสมบัติยานิกโบลี่และเมวินเดลูเดินเครื่องเกมรุกเต็มสูบส่วนทีมเยือนมาซามิทากิไม่ชนะใครมาสามนัดติดเกมล่าสุดเสมอกับสมุทรปราการในบ้าน ศูนย์ศูนย์ ทำให้ผลงานเจ็ดนัดชนะเกมเดียวเสมอสามและแพ้อีกสามมีหกคะแนนอยู่ที่สิบสี่ของตารางการจัดทีมก็ปรับหมากมาเล่น สาม สี่ สาม ครับขวัญชัยสุขล้อมเฝ้าเสาส่วนสามเซนเตอร์เป็นพีรวัตรอัคธรรมอัตอันโอลาโฮวัชแล้วก็สหรัฐปองสุวรรณส่วนวิงแบ็กขวาเป็นเอกนัทคงเกตซ้ายเป็นวีรวุฒิกาเหยมและก็มีชินวัตรวงชัยกับประสิทธิ์จันทุมตัดเกมส่วนสามกองหน้าเป็นอภิชาติเดนหมานวิลเลนโมตาและธีรายุบรรหารเกมครึ่งแรกผมมองว่าเชียงใหม่เนี่ยทำได้ดีกว่านะครับทั้งการครองบอลแล้วก็สร้างโอกาสเข้าไปในพื้นที่สุดท้ายโดยโอกาสเด่งๆที่น่าจะได้เนี่ยตั้งแต่ช่วงต้นเกมนาทีที่หกกรกฎเนี่ยเติมเกมขึ้นมาแล้วก็เปิดยัดเข้าในให้กับทวินแต่งบอลแล้วจ่ายย้อนให้กับโบลี่วิ่งมาแปรเน้นๆบอลมาติดเซฟของขวัญชัยแบบเหลือเชื่อเหมือนกันจากนั้นนาทีสามสิบสองก็เป็นเชียงใหม่ที่น่าจะได้ประตูอีกนะครับเมวินเนี่ยเก็บบอลได้แล้วไหลต่อมาให้กับสุรวิทย์วิ่งมาซัดเต็มข้อระยะประมาณยี่สิบห้าหลาแต่บอลพุ่งชนคานเต็มๆเกมมาถึงครึ่งหลังครับก็เป็นรูปเกมที่อึดอัดทั้งคู่สองทีมก็ปรับแท็กติกแนวทางการเล่นเพื่อหวังจะมีหมัดเด็ดปิดบัญชีให้ได้และก็เป็นทีมเยือนที่ทำสำเร็จจากการประสานงานของสองตัวสำรองนาทีเจ็ดสิบเจ็ดอนาวินจูจีนได้โอกาสสอดขึ้นมาเติมเกมรุกแล้วก็เปิดบอลยัดเข้ากลางประตูก่อนจะเป็นธนินปลอดแก้วได้วิ่งมายิงเสยใต้คานตรงนี้ต้องชื่นชมนะครับเป็นการวิ่งตัวเปล่าเข้ามาแบบไม่ยอมแพ้และเป็นการวิ่งเข้ามาซึ่งอนาวินจูจีนก็ตาไวและเห็นอยู่ขณะที่ปริมาณกองหลังของเชียงใหม่ยูไนเต็ดเนี่ยถือว่าพลาดนะครับเพราะตัวเยอะกว่าแต่ทุกคนโฟกัสไปที่การเปิดบอลของอนาวินคือมองแต่บอลไม่มองคนที่วิ่งเข้ามาสอดทำประตูก็ส่งให้ประจวบบุกมาเก็บสามแต้มจากจังหวะนี้เลยนะครับแล้วก็กลับมาชนะในรอบสี่เกมสำเร็จไปดูสถิติกันบ้างนะครับผมบอกเลยว่าเป็นบอลที่น่าอึดอัดจริงๆซึ่งจุดชี้วัดผลการแข่งขันมันก็คือจังหวะที่ยิงเข้านั่นแหละครับเชียงใหม่ได้ซัดไปหกครั้งไม่เข้ากรอบเลยส่วนประจวบมีโอกาสยิงสิบครั้งเข้ากรอบไปสามได้มาหนึ่งประตูฉะนั้นเรื่องของบรรยากาศเกมตอนนี้บอลเปลี่ยนโค้ชอาจจะยังไม่ดีเสมอไปซึ่งต้องรอว่าไอตันซินวาจะมาแก้ไขปัญหาเรื่องไหนได้บ้างกับการทำบอลที่มันผ่านช่วงฤดูกาลที่กำลังจะยากลำบากแล้วนะครับมันผ่านเสร็จหนึ่งส่วนสี่มาแล้วด้วยก็ต้องมาดูว่าเขาจะแก้ไขปัญหาได้มากน้อยขนาดไหนส่วนเรื่องของการครองบอลก็สูสีครับ ห้าสิบ ห้าสิบ เลยเรื่องของการจ่ายบอลก็เหมือนทั้งสองทีมไม่ค่อยเน้นเท้าสู่เท้ากันเท่าไหร่นะครับเจ้าถิ่นเนี่ยจ่ายบอลไปสองร้ ร้อยสี่สิบเก้า ครั้งเท่านั้นส่วนผู้มาเยือน สองร้อยห้าสิบเจ็ด ครั้งเป็นตัวเลขที่น้อยมากนะครับเมื่อเทียบกันตลอดทั้งเกมเพราะว่าทั้งสองทีมต่างเน้นบอลยาวคือเล่นแบบ direct play ไปเก็บบอลข้างหน้าส่วนการ cross บอลเนี่ยก็ไม่ได้หนีกันเท่าไหร่ครับเชียงใหม่ทำได้สิบห้าครั้งส่วนทีมเยือนสิบสามครั้งเรื่องการโดนกันตัวต่อตัวอันนี้น่าสนใจนะครับเชียงใหม่ยี่สิบสามครั้งส่วนประจวบยี่สิบห้าครั้งแต่สองทีมนี้เรื่องของการตัดบอลไม่เยอะเลยครับเจ้าถิ่นทำได้แค่สองครั้งส่วนทีมเยือนสี่ครั้งฉะนั้นมันชัดเจนนะครับว่ารูปแบบของเกมคือทิ้งบอลไปข้างหน้าแล้วใช้ความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นต่างชาติหรือว่าผู้เล่นไทยที่มี skill ในการลากกินตัวแบบหนึ่งต่อหนึ่งไปเอาชนะกันมากกว่าส่วนการเคลียร์บอลเชียงใหม่ทำได้เยอะถึงยี่สิบครั้งส่วนประจวบน้อยกว่าคือสิบสองครั้งแต่ทุกอย่างมันก็ชี้วัดกันอยู่แล้วนะครับว่าความผิดพลาดในการประกบตัวเพียงแค่ครั้งเดียวก็นำมาซึ่งการเสียประตูและทำให้ประจวบมีรอยยิ้มในสัปดาห์นี้ร่วมกับขอนแก่นยูไนเต็ดแสดงความยินดีกับทั้งสองทีมด้วยนะครับก็อยากให้บรรดาทีมท้ายตารางได้ลุกขึ้นมาสู้และอยากให้โซนท้ายตารางลุ้นกันเหมือนโซนบนนะครับเกาะกันไปแบบนี้แหละครับแล้วค่อยไปดูจนถึงช่วงท้ายฤดูกาลหรือแม้แต่ในช่วงครึ่งทางคือเลขสองจะได้รู้ทิศทางในการเสริมกันเพื่อกลับมาเอาตัวรอดให้ได้และทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้นะครับกด Subscribe พร้อมกับกระดิ่งแจ้งเตือนช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook กดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์ของเราเจอกันใหม่นะครับกับการพูดถึงผลการแข่งขันนัดวันอาทิตย์วันนี้เตะกันอีกสี่คู่เป็นอย่างไรสถิติความดุเด็ดเผ็ดมันก็มีเกมหลายคู่ที่น่าติดตามนะครับแบงคอกเจอชลบุรีแล้วก็เชียงรายเจอกับทางเมืองทองเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังในคลิปวันจันทร์ช่วงเช้าสวัสดีครับ